กับเขาสักนิดนึงนะคะท่านผู้ชมนะคะ กินกระบองเพชรครั้งแรกนะคะใบกระบองเพชรครั้งแรก Yai Toy จะร่วงหรือจะรอดนะคะมาดูกันค่ะเก็บมาสลายใบนะคะนึกว่าจะกินได้เยอะนะคะมาดูว่า Yai Toy ทำได้กี่ใบนะคะเนี่ยกว่าจะได้ก็ทุลักทุเลเต็มที่เลยนะคะเนี่ยต้องขุด
เจียวเผ็ดๆคำแรกมา
เอาหนามเอาขนตรงนั้นมันออกนะคะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะวันนี้ก็กินกับแจ่วนะคะน้ำตาลนะคะแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะมาดูกันค่ะว่า
สมๆหวานๆ โอ้ ย
Yai Toy จะกินกับอันไหน work ที่สุดนะคะมาค่ะมาดูกันค่ะ ซอสวันนี้ Yai Toy ก็ทำแจ่วนะคะน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะก็มาดูกันว่าอันไหนจะ work ที่สุดนะคะ Yai Toy ลอง3ซอสเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ Yai Toy นะคะ หลังจากที่ไปไฮมานะคะก็จะมาทดลองกินกระบองเพชรครั้งแรกในชีวิตนะคะ อันช่องอื่นเขากินกันดังปังไปจักว่าจักร้อยช่องแล้วนะคะ Yai Toy ห้องก็หามากินนะคะครั้งแรกมาดูนะคะจะรอดหรือจะร่วงนะคะ Yai Toy ก็ไป search หานะคะว่าใบกระบองเพชรที่มันกินได้มันมีลักษณะจังใดนะคะอันนี้ของ Yai Toy ก็เป็นลักษณะ ต้นกระบองเพชรพันธุ์นั่นสายหูกระต่ายเนาะค่ะเนาะมันเป็นหูกระต่ายเขาว่ามันกินได้ว่าซั่น <laughs> หน่วยมันกินได้ใบมันต้องกินได้เนาะค่ะกะทุลักทุเลเต็มที่ Yai Toy ก็เก็บมาได้หลายใบนะคะเมื่อวานไปให้นะคะสมบุกสมบันโดนไปหลายดอกนะคะโดนน้ำโดนอย่างนะคะแต่เพื่อคลิปเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะคะกับการอยากลองนะคะครั้งแรกว่ามันเป็นจังใดนะคะกระเซอร์ท้านะคะว่ารสชาติมันเป็นจังใดแต่ว่าเฮาต้องลองด้วยตัวเองนะคะ มากินกับ Yai Toy ค่ะ กระบองเพชรครั้งแรกนะคะกระบองเพชรเมืองแขกนะคะมันสิเป็นจังใดนะคะเนี่ยส่วนสิได้กินกะเนี่ยงัดน้ำงัดขนมันออกพี่น้องคะเอามาหลายใบเฮ็ดได้ซ้ำนี่ <laughs> บ่ไหวนะคะบ่รอดนะคะมากินแนวกินกับมื้อนี้ Yai Toy ก็สิลองกับอันเก็ตช็อปนะคะก็คือซอสมะเขือเทศเนาะแจ่วค่ะแจ่วนะคะกับแจ่วธรรมดานะคะผงชูรสน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำตาล Yai Toy สิลอง3ซอสนะคะมันสิเป็นจังใดอันใดสิคือกว่ากันนะคะ ซิมก่อนนะคะซิมก่อนครั้งแรกนะคะสิเป็นจังใด มันสม ส้ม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  แปร่ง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 บ่ค่ะมันเป็นส้ม ส้มจังใดล่ะ ส้มคือจัง จืดๆมันก็สิเป็นน้ำหลายนะคะสิเป็นน้ำเป็นส่วนประกอบของน้ำเพราะว่าต้นตะบองเพชรมันเป็นไม้อวบน้ำเนาะจ้าเนาะ มา Yai Toy จะสิตัดเป็นแท่งๆส้มส้มปลาแรมนะคะส้มส้มปลาแรมปลาแรมแมนแมนส้มปลาแรมปลาแรมนะคะจะส้มจี๊ดก็ไม่ใช่จะส้มพอดีก็ไม่ใช่มันเป็นส้ม คือจังดินส้มบ่จ้าผู้ใดเคยลองชิมดินส้มนะคะมันสิเป็นจังซั่นนะ กินกะเป็นกินปกตินะคะเป็นกินประจำตัวของเขา <laughs> เนาะ Yai Toy ก็บ่รู้สิอธิบายจังไดก็เป็นกินลักษณะของเขานะคะ อันนี้มันบ่ค่อยอวบเพราะว่ามันแล้งแห้งเนาะจ้ะมากินเบิ่งส้มปลาแรมปลาแรมแต่ว่าที่ไปเสิร์ชหาเขาก็ว่ามันเป็นส้มส้มส้มประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าผู้ใดอยากรู้ก็ต้องลองชิมนะคะมา อันแรก Yai Toy สิจิ้มกับแจ่ว นะคะเขาว่ามันส้มก็ต้องกับแจ่วเผ็ดๆคำแรกมา มันก็สิมีความเป็นเมือก เมือกของเขาก็สิคือ อะโลเวราบ่จ้ะ ถามว่าแซ่บบ่ มันก็นะก็เป็นรสชาติของ ปลาแรมปลาแรม <laughs> นะแซ่บบ่ก็บ่รู้นะคะเอาลองอีกแจ่ว มันก็จะเป็นเมือก มึนๆแล้วก็เป็นน้ำ ตรงเปลือกสิมีกลิ่นของเขานิดนึงนะคะ กลิ่นต้นไม้ของเขาแหละเนาะคันผู้ใดเคยดมกลิ่นก็สิรู้ ถ้าเป็นต้นอะโลเวราก็สิเป็นกลิ่น เมือกๆกลิ่นอายของอะโลเวราจังซี่เนาะจ้ะเนาะ มา จิ้มแจ่วแล้วมากินอันนี้ น้ำตาล น้ำตาลบ่เข้ากันพี่น้อง บ่เข้ากัน บ่เวิร์ก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะคะอยากลองอยากปังมั่งเอ้ย <laughs> ผู้ใดกินกับปัง Yai Toy กินสิปังบ่ค่ะ นะเขาก็กินปังกันไปหลายร้อยช่องแล้ว อันนี้ซอสมะเขือเทศเขือเทศมันก็สิส้มๆหวานๆ โอ้ยคนละทางเลยพี่น้อง บ่ได้บ่ได้บ่ผ่าน ซอสมะเขือเทศบ่ผ่าน บ่ได้ สรุป กินกับพวกของจิ้มเผ็ดๆเข้ากันกว่าจังสิไปเสิร์ชหาบางช่องเพิ่นก็กินกับเป็นเกลือจิ้มเนาะจ้าเนาะจิ้มเกลือ กับแจ่วเข้ากันที่สุด ก็สิมีความเป็นรสส้มนำ เสียงกรอบก็สิเป็นเปลือกของเขาอันนี้มันก็กรอบบ่แห้ง เก็บมาแต่เมื่อวานนี่จ้ะ ว่าสิเฮ็ดมื้อคืนนี่ยากแฮงก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยมานั่งเฮ็ดมื้อนี้ลองเบิ่งสิได้มีเวลาพิจารณา ก็โอเคถือว่าผ่านกับพวกน้ำจิ้มแจ่ว ถือว่ากินกับของแซ่บๆจ้ะ กินได้ซ้ำนั่นแหละจ้ะ พอแล้ว เมือก กินก็เป็นกลิ่นของเขาเนาะจ้ะกินอะโลเวเอ้ยกินเนี่ยตะบองเพชร แต่ว่าเขาว่านี่มันเป็นยาระบายด้วยจ้ะ กินแล้วยายตาสิเข้าห้องน้ำท้องผูกมาหลายมื้อแล้ว <laughs> นะจะเอามาให้เบิงลองกินตะบองเพชรครั้งแรกนะคะ Yai Toy จะปังหรือจะร่วงจะร่วงหรือจะรอดนะคะ สรุปแล้วกินกับแจ่วดีที่สุดนะคะน้ำตาลกับบ่ผ่านซอสมะเขือเทศกับบ่ผ่านเพราะฉะนั้นต้องกินกับของแซ่บๆเดี๋ยว Yai Toy สิเอาเก็บไว้ถ้ากินกับลาบ <laughs> กินได้นะคะสรุปว่ากินได้ นะเอาเป็นว่า ครั้งแรกนะคะ ถ้ากินกับเขามันปลาแหลมปลาแหลม เนาะ ถือว่าได้รู้นะจ๊ะเนาะ สรุปแล้วก็ถือว่าเป็นของลอง
ค่ะก็ผ่านไปด้วยดีนะคะก็ถือว่าเป็นของลองนะคะก็ชมแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ